สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel ตอนนี้เราอยู่กันที่ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ม่อนแจ่มนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพักที่ม่อนแจ่มนะครับว่า เป็นจุดที่หลายๆคน ใฝ่ฝันว่าอยากจะมาพักมาเที่ยวที่ม่อนแจ่มนะครับ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกบรรยากาศดีมาก เป็นช่วงหน้าฝนนะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นสถานการณ์โควิด นักท่องเที่ยวไม่เยอะมากนะครับ เราก็จะเป็นลักษณะของการเที่ยวได้แบบว่า สบายๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพักที่นี่นะครับ นี่ ที่ม่อนอิงฟ้านะครับ นี่ อยู่ตรงนี้อยู่ด้านหลังนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันแล้วก็ไปดูกันว่า ห้องพักเราเป็นยังไง แล้วก็ จะ สวยแค่ไหนนะครับ ไปกันเลยจ้าไป หลังจากเราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่เราจองมาเป็น ที่พักแบบโดมนะครับ ได้หลังที่โดมหลังที่5หรือที่เขาเรียกเต็นท์หลังที่5เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงนี่อยากให้เห็นสวยมากๆนี่เห็นไหม โอ้โหเห็นแบบว่า เมฆเลียเลาะเขาเรียกอะไรภูเขาเลยนะแบบว่า สวยมากๆนี่ บรรยากาศดีมาก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ อยู่ทางด้านนี้เลยนี่หลังนี้เลยนี่หลังนี้ นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่า โดมที่เราจองไว้ที่เราจะพักกันคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะจ๊ะโอ้โหตอนนี้หมอกเยอะเลย นะฮะ นี่เดี๋ยวเราขอฟลิปกล้องก่อนนะ นี่คือ ที่เต็นท์เรานะครับ นี่ พอเข้ามานะฮะ มันก็จะมี ห้องน้ำส่วนตัวนะครับมีกระจก นี่มีอ่างล้างหน้า นะครับแล้วนี่ห้องน้ำ น่ารักเชียว มีแบบว่าห่วงเป็น อันนี้น่าจะเป็น วอลเปเปอร์เหรอ สติกเกอร์วอลเปเปอร์ติดเป็นรูป น้องปลาเป็น ห่วงยางอะไรเงี้ยน่ารักเชียวแล้วนี่ก็จะเป็น เครื่องทำน้ำอุ่น ที่บนดอยนี้เขาจะส่วนใหญ่จะนิยมใช้แบบนี้นะครับ คือถ้าจะเป็น เครื่องทำน้ำอุ่นที่ใช้ แก๊สนะฮะไม่ได้ใช้ไฟฟ้า นะฮะนี่ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ นี่ เขาไม่ได้เปิด ไม่ใช่ไม่มีประตูนะเขามีประตูอยู่นะฮะ ประตูเลื่อนเปิดปิดได้นะครับ เป็นห้องน้ำส่วนตัวนะครับ แล้วนี่ก็คือ เต็นท์โดมของเรานะจ๊ะนี่ บรรยากาศแบบว่าโอ้โห หมอกเมฆขมุกขมัวมาก นะตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย นะฮะนี่ สวยอยู่เดี๋ยวอีกสักพัก หมอกหายไปก็ จะสามารถ มองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะฮะนี่ เต็นท์ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะอันนี้ของเต็นท์ ข้างๆเขานะฮะ โดมข้างๆบ้านข้างๆนี่ก็บ้านข้างๆนะฮะ และนี่คนยกกระเป๋านะฮะนี่ คนยกกระเป๋า นะครับ และนี่ภายในเต็นท์เรานะครับดูนี่ ภายในเต็นท์เราก็จะเป็นตรงนี้ด้านนี้ก็จะเป็น เห็นไหมเอ่ย นี่ ตรงด้านนี้จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ นี่มีปลั๊กไฟให้เราด้วยมีสวิตช์ไฟให้เราด้วย ดีมากนี่อันนี้ไฟนะครับนี่ ไฟนะฮะ แล้วก็อันนี้คือ ที่นอนนะฮะ นี่ นอนกันแบบว่า เป็นเตียงไปเลยนะฮะแล้วก็อันนี้ในเต็นท์เราเนี่ย มันก็จะมีผ้าม่านและสามารถมองทะลุออกไปด้านนอกได้นะฮะ นี่ แต่ตอนนี้ มองไม่เห็นอะไรเลยเพราะเนื่องจาก อากาศชื้น นะฮะ หน้าต่างเราก็จะเป็นฝ้าไปหมดเลย นะฮะ แล้วก็ ในเต็นท์เรา ก็จะมี ทีวีจ้า เผื่อใครมาแล้วอยากแบบดูทีวีที่นี่ก็มีทีวีนะฮะ มีพัดลมนี่ เผื่ออากาศจะยังเย็นไม่พอเปิดพัดลมเข้าไปจ้ะ ให้กระหน่ำเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็ กระติกน้ำร้อนนะฮะไดร์เป่าผมก็มี เผื่อใครจะกินกาแฟก็มีทุกสิ่งอย่างมีอยู่ ถือว่าสบายสบายนะฮะ นี่มองออกไปด้านนอกประตู เห็นไหมจ้า วิวดีมาก นี่เดี๋ยว ตอนเย็นๆ นะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะสั่งหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะอย่างที่เขาร้องกันนะ สั่งหมูกระทะมากินกันเอา feel เอาบรรยากาศนะครับขออนุญาต ถอดหน้ากากนิดนึงเพราะตอนนี้เรามาอยู่ในส่วน โซนของ private แล้วไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากแล้ว <laughs> ไม่มีใครอยู่กับเรานะ นี่บรรยากาศด้านหลังเห็นไหม ว้าวสวยมากนะฮะแล้วก็ ดูดี จะมีหมอกเมฆมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวพอ อีกสักพักหนึ่งเราจะสั่งหมูกระทะมานั่งกินกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนกินหมูกระทะแล้วก็ พอบรรยากาศเดี๋ยวพอบรรยากาศเปิดน่ะ เดี๋ยวจะลองเก็บภาพ รอบๆให้ดูนะครับว่าจะสวยแค่ไหน นะจ๊ะ
นี่จ้า อันนี้เราก็สั่งหมูกระทะมาแล้วนะจ๊ะ นี่หมูกระทะหมูกระทะ เตามานี่เลย ไอ้กินรอดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะรอด แต่ไอ้เต็นท์เราเนี่ย ไฟมันจะกระเด็นใส่หรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องนึง <laughs> พอรู้สึกว่า ตั้งเตาใกล้เต็นท์มากเลยอะ
สวัสดีครับและนี่ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับบน ม่อนแจ่มนะฮะอำเภอแม่ริมนะครับ หลังจากที่เมื่อคืน ฝนตกทั้งคืนเลยแก <laughs> แบบว่าโอ้โหแต่เช้านี้แบบว่าบรรยากาศดีมากดูนี่ด้านหลัง นี่ สวยมากๆนี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะฮะนี่
นี่เห็นไหมบรรยากาศตอนเช้าเป็นยังไงบ้าง คือแบบว่าปังปุริเย่เลยนะฮะดูนี่ สวยอะอากาศดีมาก ฮะนี่ดู เมฆที่แบบว่าไหลผ่านช่องเขาไปนะแบบว่าโอ้ บรรยากาศสุดๆลมเย็นแบบว่าไม่ใช่เย็นเฉยๆนะเย็นเอาหนาวเลยอะ ดูนี่ แล้วนี่ดู สภาพจากเมื่อคืนนะฮะตอนที่เราไลฟ์สด กิน หมูกระทะ พอเห็นสภาพไม่ดีเรา รีบเลิกไลฟ์ปุ๊บฝนตกหนักมากแก <laughs> สภาพหมูกระทะเราเลยเป็นแบบนี้เลยจ้ะ <laughs> เป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราไปลองไปเดินใน รอบๆบริเวณนี้นะครับไปดูบรรยากาศตอนช่วงเช้ากัน นะฮะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะยังไม่ตื่น <laughs> นะฮะตอนนี้เราแบบว่า ลุกมาแต่เช้าเลยมาเก็บบรรยากาศ ตอนเช้าให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่เห็นไหมสวยไหม สวยใช่ไหมล่ะ นี่ ว้าว สวยนะเราไปเดินทางด้านนู้นดีกว่า เพื่อจะได้แบบว่าเห็นวิวอะไรสวยๆมากกว่านี้ เพราะวิวนี้เราเห็นกันแล้วเนาะเห็นตั้งแต่ตอนแรกที่ให้ชมละ นะฮะนี่เห็นไหมด้านหลัง บอกเลยบรรยากาศดีมากๆใครมาเที่ยวเชียงใหม่ลองขึ้นมานะฮะตอนนี้ บรรยากาศดีมากๆที่ ม่อนแจ่ม นะฮะ ได้สัมผัสอากาศเย็น แต่ไม่ถึงขนาดหนาวนะครับไม่ใช่หนาวแบบหน้าหนาวนะ มันจะเป็นอากาศแบบว่าอากาศหน้าฝนนะที่ลมแรงๆอ่ะ บอกเลยแบบว่า เอ้ยแต่เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะจ้า เดี๋ยวให้ดู นี่ตรงนี้ก็จะเป็น อีกร้านหนึ่งนะนี่ เราสามารถมานั่งดื่มเครื่องดื่มที่นี่ได้ ทานอาหารที่นี่ได้สวยอยู่ นี่ สวยเลย นะหมอกเต็มเลยอ่ะ ตรงนี้เขาก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวกันอยู่บ้างนะครับ แต่ถึงจะไม่มากแต่ก็ยังพอมีนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังที่ เมื่อวานพามาชมความสวยงามนะฮะ นี่ สวยจริงๆ สวยมาก นี่ เป็นยังไงแล้ว สวยไหมเอ่ย นี่ด้านหลังเห็นไหม ส่วนด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นแปลงผักที่เขาเก็บไปแล้วนะฮะ นี่ เป็นเขาเรียกอะไร ผักกาดแก้วอ่ะ ที่เป็นหัว เขาเก็บไปแล้ว แต่บางส่วนด้านบนตรงนู้นเขายังไม่ได้เก็บนะ เขายังแบบว่า ยังอยู่ เมื่อวานนี้ลองเดินขึ้นไปดูวิน่าแบบว่า ขโมยเอามาผัดน้ำปลาจริงๆเลย <laughs> หาเรื่องผัดน้ำปลาอีกแล้ว ของกินอีกแล้ว นี่ สวยนะ บอกเลย ตรงนี้เราจะเดินไปได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวดูนะ ลองเดินดู เดินดูได้ไหมอ่ะ เขาจะว่าเราไหม เขาคงไม่ว่าเราหรอกเนาะ ขอเชิญเดินชมนิดนึง ตรงนี้สวย นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงดอกไม้สวยนะ แล้วนี่ก็จะเป็นวิวที่เห็นด้านนี้อีก เห็นไหม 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 นี่ บรรยากาศดีมากๆ นี่ เห็นไหม หมอกแบบว่า หมอกหรือเมฆฝนเนี่ยเนาะ แบบว่า ไหลตาม เขาเรียกอะไร ซอกเขา <laughs> สวยจริงๆ เนี่ย สวยมากๆ นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันละกัน ไม่ต้องเห็นหน้าผมมากเนาะ เพราะว่าเห็นมากๆแล้วจะเริ่มเอียน <laughs> นี่เป็นไง มาเที่ยวไม่ได้ก็ดูบรรยากาศไปนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสได้แบบว่ามาเที่ยวก็ลองมาขึ้นมาดู ด้านบนนี้กันนะฮะ ที่ม่อนแจ่ม สวยมาก นี่ อากาศดีอ่ะ คือไม่หนาวตอนนี้นะครับ ไม่หนาว แต่เย็น อากาศเย็นแบบว่าอากาศเย็นชื้นอ่ะ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนเนาะ เพราะว่าบางทีคือคนเราเนาะ พออยู่บ้านมากๆ เขาเรียกว่า <laughs> กลัวโควิด ไม่ออกไปไหนมันก็เครียดนะ ทำงานอะไรก็ไม่ได้ ออกไปไหนก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ มันก็เครียดอ่ะ ไหนจะแบบว่า มีปัญหาต่างๆนานาเนาะ ที่เกิดจากว่าธุรกิจ ตอนนี้เรามาอยู่อย่างนี้ มันก็ทำให้เราได้แบบว่า ผ่อนคลายไปได้นะฮะ สวยดี นี่ เนี่ยหมอกเริ่มมาอีกแล้วนะครับ นี่ ภาพสวยๆตรงนี้นี่ ไหล่เขาเลยเห็นไหมเอ่ย สวยมากนะฮะ ท้ายนี้ก็พาอย่างที่พามาชมบรรยากาศสวยๆนะครับบนม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับและยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ